อ๋อ นี่เอามาเรียงนะ
ใช่แม่จ๋าสวยไหมจ๊ะ สวยไหมดอกบัว
อ่ะถ่ายนะครับถ่ายรูปเลยครับหนึ่ง
ดอกบัวของพ่อพาย
สอง โอเคสวยมากครับ เยี่ยมเลย
กับพ่อพระเนตรก็จะมาค่ะ
ครับผม
เดี๋ยวหนูเรียงก่อนแล้วพี่ค่อยมาถ่าย
ได้ครับพี่
ยังไม่เสร็จพี่มานาแป๊บ
โอ้ <coughs> นี่ฮะ ก็มี
ถุงมือแมสแอลกอฮอล์
ครับผม
ถังเอาไว้อาบน้ำพ่อ
เขา
ไว้ใช้เกี่ยวกับอาบน้ำใส่แปรงใส่อะไรจะได้ไม่แกะกองเกะกะ
ครับผมอ
ก็เอาเสื้อืมาบริจาคอีก60ตัว
ม
เอาไว้ไปตัดหญ้า
อ๋อ
ให้พ่อหาอาหารให้พ่อ
ครับผม นะฮะนี่คือสิ่งดี
เนี่ยค่ะจะเป็นเสื้อแบบนี้เป็นเสื้อแขนยาว60ตัว
ๆโอ้เสื้อแขนยาว
แล้วก็แบ่งไปที่มหาสารคามด้วย
ฮะ
เพราะว่าตรงนี้มันจะเชื่อมความรักระหว่าง สระบุรีกับมหาสารคาม
อ๋อ
บารมีพระพาย
ครับผม
ลูกๆก็กำลังรวมกันลังไหล
โอ
วันนี้ก็จะมีน้ำทั้งหมดอาจจะ1,000
้
แพ็คแต่ว่าจะทยอยมา
โอ้ถือว่าเป็นข่าวดี
ตอนนี้ก็คือมาลงแล้ว200แพ็คเดี๋ยวพระอาจารย์ต้อยมาอีก150
ครับผม
งวดแรกก็จะเป็น350แล้วเดี๋ยววันที่3จะตามมาให้ครบ1,000 แพ็คอันนั้นของพระอาจารย์ต้อย700ของพวกเรา300แล้วก็เดี๋ยวมีข้าวสารแล้วก็น้ำมันตอนนี้ได้มาลังหนึ่งกับ3ขวดแล้วก็มาม่าปลากระป๋องนี่คือส่วนของกลุ่มเราเดี๋ยวมันจะมีอีกหลายหลายกลุ่มมารวมกันวันนี้เราจะเขาเรียกอะไรรวมพลังสารสามัคคี
ครับผม ครับ ฮะ ฮะ ครับผม
เดี๋ยวแม่อีฟมาแม่อ๋อยมาคุณแม่ตู้เย็นมา เพราะเราเจอกันเมื่อวันสร้างโรงเรือน
อ๋อ ครับผม
ก็เลยมาถ่ายรูปร่วมกันแล้วก็แลกเบอร์กันแล้วก็เราประชุมคุยกันว่าเราจะสานสามัคคีเป็นพ้ลังให้พ่อพายแล้วก็เป็นกำลังใจให้คุณธนบดีแล้วก็มาดูแลพนักงานทั้งหมดเพราะองค์กรของคุณธนบดีใหญ่
โอ
แล้วก็ที่มหาสารคามก็น่าสงสารกินอยู่แม่คำแพงก็
ครับ ฮะ
อยู่กับผู้จัดการหนึ่งอะค่ะ
อ
เราก็ลงพื้นืที่กับผู้จัดการหนึ่งที่ท่านเป็นโครงการต่อยอดของพ่อพายอะค่ะจะช่วยเหลือคนที่ทุกข์ยากอะค่ะพอเรามีเราก็ต้องแบ่งปันคนที่เข้มแข็งที่ดีที่สุดก็คือช่วยเหลือผู้ที่อ่อนแอ
ม อืม ครับ
ฉะนั้นเราต้องสานสามัคคีแล้วก็ทำอะไรที่สร้างสรรค์
ครับ
จับมือรวมพลังกันทำสิ่งที่ดีๆเดี๋ยววันนี้เราจะมีทำส้มตำเลี้ยง
อ๋อ
ค่ะแล้วก็มีเดี๋ยวถวายอาหารหลวงพี่ต้อยกับพ่อคเนศเพราะหลวงพี่ต้อยท่านจะมากับหลวงปู่ใหญ่ในยุคแรกๆ
ครับ
part แรกๆที่มาช่วยที่นี่เอาน้ำกล้วยอ้อยมาอย่างเงี้ยค่ะ
ครับผม
ทีนี้เราเป็นคนไทยก็ต้องมีกตัญญูกตเวทิตา
ครับ
เราก็ต้องตอบแทนผู้มีพระคุณ
ครับ
ก็ทำพานมาเนี่ยเดี๋ยวถวายหลวงปู่เด่นหลวงปู่เด่นที่ทำเต็นท์ให้พ่อพายตั้งแต่แรกเลยอะที่
ครับ อ๋อ
มาหาท่านธนบดีใหม่ๆตั้งแต่พ่อพายมาอยู่ใหม่ๆเลยค่ะเราก็เลยทำเดี๋ยวจะเอาพานมาวางให้เห็นว่าเนี่ยพานดอกบัวนี้เราจะถวายท่านแล้วก็ถวายหลวงปู่ใหญ่แล้วก็ถวายหลวงพระอาจารย์ ทวนที่พี่กุ้งพามา
ครับผม ฮะ
ทำพิธีโบราณกับคุณธนบดีอะค่ะคชกรรมอะที่ตอก อะไรนะไม้มงคล
ครับผม
ท่านจะเป็นคนมาตอกไม้มงคลให้ที่นี่แล้วก็ท่านจะมาเอาเสื้อผ้ามาอะไรนะเอาผ้าห่มมาแจกเมื่อวันทอดพระป่าค่ะ
ครับผม
เราก็เลยทำอันนี้ให้คุณธนบดี ตอบแทนบุญคุณท่าน พอเราตอบแทนบุญคุณท่านแล้วอ่ะท่านจะได้ให้พรเราเราจะได้ทำอะไรจะได้ผ่านอุปสรรค
อืม ครับ
ค่ะเราต้องแต่ตอบแทนผู้มีพระคุณ
ครับ
ค่ะไว้เหนือเกล้า
ครับผม
บารมีพ่อพายจะได้ยิ่งใหญ่
ครับ
พวกหนูก็จะพยายามมาสวดมนต์ให้พ่อได้อาทิตย์ละครั้งก็ยังดีค่ะ เพราะว่าต้องพ่อบารมีมีท่านมีมากอยู่แล้วแต่ว่าเราอะมาเสริมให้ท่าน
อ๋อ ครับ
คือสวดมนต์เนี่ยดีที่สุด
ครับ
ก็เลยพยายามจะสวดมนต์ให้ท่านอยู่บ้านเราก็สวดให้ท่านอุทิศให้ท่าน
ครับ
ก่อนที่จะขอเราให้ก่อน
ฮะ
เราให้ท่านก่อนให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ถวายบุญเรามีเท่าไหร่ตั้งแต่กี่ภพกี่ชาติตั้งแต่เล็กจนน้อยจนถึงปัจจุบันเนี่ยเราถวายก่อนถวายก่อนเลยถวายสิ่งศักดิ์สิทธิ์ถวายพ่อพายถวายเจ้าที่เจ้าทางถวายท่านก่อนเลยพอท่านได้บุญจากเราบารมีท่านจะสูงส่งพอสูงส่งท่านก็จะมาสามารถคุ้มครองเราได้เราขออะไรท่านก็จะประทานให้เราได้แต่ถ้าเราขออย่างเดียวอย่างเดียวอ่ะคนมาขอท่านเป็นหมื่นเป็นแสนอ่ะบารมีท่านมันก็หมดนะเหมือนน้ำอ่ะเราไปตักตักเรื่อยๆเราก็หมดไงฉะนั้นเราต้องมาเติมให้ท่านก่อน
ครับ
เหมือนกับว่าท่านมีของดีอยู่องค์หนึ่งถ้าเราตักกันมันก็หมดใช่ไหมคะแต่ถ้าเราเติมองค์นั้นมันก็จะเป็น10 องค์คนก็จะได้อีกเยอะไงฉะนั้นก่อนที่เราจะได้อะไรเราต้องให้ท่านก่อน
ครับผม
ขอให้รักสามัคคีกันแล้วก็คิดดีพูดดีแล้วก็ทำดี
ครับ
โลกนี้จะลงไว้พ่อพายก็จะได้ ไม่เขาเรียกอะไรนะคะไม่เสื่อมคือตัวพ่อเนี่ยไม่เสื่อมอยู่แล้วท่านมีบารมีของท่านอยู่แล้วอะแต่เราก็ต้องช่วยท่านส่งเสริมท่าน
ครับผม ครับ
จะเป็นเล็กเป็นน้อยอะรวมพลังกันอะท่านก็จะได้ยิ่งใหญ่มีบารมีอะท่านจะได้คุ้มครองลูกหลาน
ครับ
ประชาชนได้เพราะถ้าไม่มีช้างเราจะมีแผ่นดินที่ไหนจะอยู่
ครับผม
นะคะถ้าเราไปดูก้านกล้วยอ่ะอิมิเนชั่นก้านกล้วยพ่อพายชยานุภาพที่ไปสู้กับพายพัตกอของมหาอุปราชาค่ะท่านตัวเล็กนะคะแต่ถ้าท่านไม่มีบารมีอ่ะ
ครับ
ท่านจะไปแบกร่างพายพัตกอจนชนะศึกมาได้ยังไงแล้วถ้าเกิด
ครับผม
พระมหากษัตริย์ไทยเราโบราณเนี่ยเขาจะลบ ยุทธหัตถีคือลบบนหลังช้าง
ฮะ
ฉะนั้นเกียรติศักดิ์ศรีของท่านไม่ได้ไม่เอาปืนมายิงกันท่านจะลบด้วยเกียรติและศักดิ์ศรีด้วยบารมีของมหากษัตริย์กับพระมหากษัตริย์ ช้างสำคัญมากถ้าไม่มีช้างอ่ะ
ฮะ
ช้างเป็นเจ็ดรัตนะ
ครับผม
หนึ่งในเจ็ดรัตนะของพระมหากษัตริย์
มองเออนี่เห็นของด้วยเออ
ค่ะ ก็คือจะมีจักรแก้วช้างแก้วม้าแก้วขุนพลแก้วขุนคลังแก้วมณีแก้วดวงแก้วแล้วก็นางแก้ว
ครับ
ช้างเป็นหนึ่งในเจ็ดรัตนะของพระมหากษัตริย์
อืม
ถึงแม้ตอนนี้ไม่ได้ทำการยุทธหัตถีแล้วช้างก็ยังไม่สำคัญยังสำคัญมิเปลี่ยนแปลงต่อแผ่นดิน
ครับ
ค่ะเดี๋ยวเราจะจัดของแล้วพี่มนามาดูไหม
ได้ครับพี่โอเคครับ
ตอนนี้กำลังเอาแอลกอฮอล์กับแมสวางตามจุดเพราะว่าเดี๋ยว เวลาคนมาเยอะๆถ้าเกิดอสม.เข้ามาตรวจมันจะมีเรื่อง เนาะเรื่องใส่แมสล้างมืออะไรเขาเรียกอะไรนะความปลอดภัย
ครับผม ครับผม
การที่เรามาหากันเยอะๆอย่างเงี้ยค่ะก็เตรียมแมสไว้3 จุดแล้วตอนนี้
ครับผม
แมสกับแอลกอฮอล์
คุณมนทิลาว่าจะเข้ามาหาพี่ด้วย
มาเลยค่ะพี่
มนทิลา
ค่ะพี่มนทิลามาเลย
ครับผม
วันนี้อยู่ถึงเย็นนะคะแล้วก็เดี๋ยวจะเอาดอกไม้ไปถวายหลวงปู่ใหญ่ที่วัดคลองเดือ
อ๋อครับผม
ค่ะ
มาครับมนทิลามาเดี๋ยว
เราก็มีอะไรเราก็มารวมกันอ่ะพี่มานา
ครับผม
อะไรที่เราสามารถเอามาช่วยได้เราก็เอามาเราอยู่จุดยืนไหนที่เราสามารถช่วยได้
ครับผม ฮะ
ส่งแรงมาเชียร์ส่งกำลังใจมาเชียร์มาด้วยตัวเองหรือว่าจะสนับสนุนอะไรก็ได้ค่ะ
ครับ
เราก็ร่วมด้วยช่วยกันเราเป็นคนไทยพี่มานาเรายืนอยู่ได้มีแผ่นดินอยู่ได้ก็เพราะ บารมีของพ่อพาย
ครับผม
ช้างเท่านั้นเราต้องช่วยกัน
ใช่ ฮะ
ถ้าเราไม่ช่วยกันมันไม่รู้จะยังไงเนาะ
ครับ
อันนี้เป็นหน้าที่แล้วล่ะที่เราต้องช่วยกันมันไม่ใช่คุณธนบดีหรือว่า YouTube หรือว่าพนักงานแล้วแหละประชาชนคนไทยนี่แหละต้องรวมกันต้องหลั่งไหลมาช่วยกัน
ครับผม
ถ้าคนดูอยู่100,000 คนนะคะ
ฮะ
100 บาท100,000 คนนะเท่าไหร่คะมันสามารถพัฒนาองค์กรนี้ให้ยิ่งใหญ่ ได้เลยค่ะไม่ต้องเยอะเราไม่ต้องการเยอะค่ะแต่เราต้องการพลังคนละนิดเดียวก็ยังดีคนละ10
ครับผม
บาทก็ได้ค่ะดูล้านคน10 บาทเท่าไหร่คะพี่มานา ดูแสนคน100 บาทเท่าไหร่คะ
ครับ
เราต้องการพลังค่ะเราไม่ได้ต้องการอะไรเยอะ แค่พลังอย่างเดียว
ครับผม
ค่ะแล้วก็ไม่เบียดเบียนอะไรใครทำได้ตรงไหนเราก็ทำอันนี้คือก็คือหลายคนมากหนูก็จะไปชวนมาหลายคนมากคือไม่ใช่ของหนูคนเดียวนะ
อืม ครับผม
พ่อแม่พี่น้องเพื่อนหนูอะไรที่สนิทชิดเชื้อหนูไปพามาหมดอ่ะ
อืม อืม
คนนี้ให้นี่คนนี้ให้นี่คนนี้ให้นี่แล้วมันก็รวมเป็นพลังอะค่ะ
ครับผม
ค่ะ
สุดยอดเลย
เราจะทำคนเดียวเราจะได้มีกัลยาณมิตร
ครับผม
เกิดชาติหน้าเราจะได้มีบริวารค่ะ
ครับผม
ค่ะ
ครับขอบคุณครับ
พี่มานาค่ะ
สวัสดีครับผม นะฮะยังไม่หมดเท่านี้นะครับจะมาอีกนะฮะจะมาอีกทยอยมาอีกนะฮะ ที่เป็นข้าวสารอาหารแห้งเนาะ นะฮะอันนี้ก็จะเป็นข้าวสารน้ำมันพืชปลากระป๋อง มาม่าน้ำตาล ขาดกาแฟนะฮะกาแฟยังไม่มีนะฮะ เอาสิ่งดีๆกำลังจะตามมา เช้านี้นะครับพี่รินแจ้งข่าวนะให้พวกเราทราบ